สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยค่ะ พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในนอกประวัติศาสตร์โลก และประวัติศาสตร์ไทยค่ะ เอาละค่ะ ลองนึกภาพกำแพงเมืองจีนในหัวดูสิคะ ภาพแรกที่แวบเข้ามาคืออะไรคะ ดิฉันว่าก็น่าจะเป็นภาพกำแพงอิฐสุดอลังการ เลื้อยไปตามสันเขาแบบสุดลูกหูลูกตาใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะบอกว่านั่นเป็นแค่เวอร์ชันอัปเกรดล่ะคะ แล้วกำแพงเวอร์ชันแรก ๆ ที่เป็นรากฐานของระบบป้องกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก แท้จริงแล้วสร้างจากดิน ทราย แล้วก็มัดต้นกกธรรมดาธรรมดานี่เอง
ใช่เลยครับ และในการเจาะลึกของเราวันนี้ เราจะมาดูกันว่าเจ้าต้นกก ที่ดูเหมือนจะไม่มีราคาค่างวดอะไรนี่แหละครับ ที่มันกลายเป็นไทม์แคปซูลสุดล้ำค่า ที่บอกเล่าประวัติศาสตร์สิ่งแวดล้อมเมื่อ สองพัน ปีก่อนได้
โอ้
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการไปถอดรหัสกันครับ ว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาใช้ต้นกกแห้งๆ พวกนี้ สร้างภาพอดีตขึ้นมาใหม่ได้ยังไง แล้วมันกำลังกระซิบบอกความลับอะไรเกี่ยวกับโอเอซิสที่เคยอุดมสมบูรณ์บนเส้นทางสายไหม แล้วก็เอ่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศครั้งใหญ่ในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่ากำแพงเมืองจีนที่เรากำลังจะพูดถึงกันวันนี้ ไม่ใช่กำแพงอิฐสมัยราชวงศ์หมิงที่เราเห็นกันในหนัง แต่คือเก่ากว่านั้นมาก อย่างกำแพงในสมัยราชวงศ์ฮั่นเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนนู่นเลย ในแถบที่เรียกว่าระเบียงเฮอซีใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ กำแพงในยุคนั้นเนี่ยเขาสร้างด้วยเทคนิคที่เรียกว่า ดินหั่งหรือ rammed earth
ดิงหั่ง
ครับ คือการเอาดิน ทราย กรวด มากระทุ้งในแบบไม้ให้มันแน่นเป็นชั้นๆ แต่เคล็ดลับที่ทำให้มันแข็งแกร่งทนทานมาได้เป็นพันๆปีเลยก็คือ การวางมัดต้นกกสลับเป็นชั้นๆ ไปด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ เหมือนเป็นโครงสร้างเหล็กเส้นในคอนกรีตสมัยนี้เลย ซึ่งต้นกกที่ใช้ก็คือต้นกกสามัญที่ขึ้นอยู่ทั่วไปตามโอเอซิสในแถบนั้นแหละครับ
แล้วกำแพงยุคนั้นเนี่ยเขาสร้างไว้ป้องกันการรุกรานอย่างเดียวเลยหรือเปล่าคะ
เออ ต้องบอกว่ามันเป็นมากกว่านั้นครับ คือมันไม่ได้มีไว้ตั้งรับทัพใหญ่ ๆ อย่างเดียว แต่มันคือระบบสื่อสาร แล้วก็เป็นเหมือนจุด checkpoint รักษาความปลอดภัยให้กองคาราวานบนเส้นทางสายไหมด้วยครับ
แสดงว่าไอเดียการสร้างป้อมปราการป้องกันตัวเองนี่มีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นหรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่เก่าแก่กว่านั้นอีกคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วไอเดียเรื่องการสร้างป้อมเนี่ยมันมีมานานกว่านั้นอีกเยอะเลย ล่าสุดนี่เองมีการค้นพบที่น่าตื่นเต้นมากที่มณฑลสานซี เขาเจอป้อมปราการที่ทำจากหินเป็นร้อยๆ แห่งเลยครับ
เป็นร้อยเลยเหรอคะ
มากถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แห่งเลยครับ ซึ่งบางแห่งนี่เก่าไปถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำ
เดี๋ยวนะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือราวๆ สองพันแปดร้อย ปีก่อนคริสตกาลนู่นเลย
โห สองพันแปดร้อย ปีก่อนคริสตกาล นั่นมันเก่ากว่ากำแพงเมืองจีนเวอร์ชั่นแรก ๆ เป็นพันปีเลยนะคะ
ใช่ครับ คุณหม่างหมิงจื้อที่เป็นหัวหน้าทีมสำรวจเขาบอกว่า ป้อมพวกนี้มันแสดงให้เห็นวิวัฒนาการที่ชัดเจนมาก จากตอนแรกที่เป็นแค่ป้อมเล็กๆ ง่าย ๆ ก็ค่อยๆ ใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น ซึ่งมันสะท้อนว่าสังคมในยุคนั้น เริ่มมีการแบ่งชนชั้น มีผู้นำ มีการจัดการที่เป็นระบบมากขึ้นแล้วนั่นเองครับ
กลับมาที่เรื่องต้นกกต่อนะคะ คือมันน่าทึ่งมาก ๆ เลย แค่ต้นกกแห้ง ๆ อายุ สองพัน ปีเนี่ยนะ จะบอกเราเรื่องฝนฟ้าอากาศได้ มันเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยค่ะ ทำได้ยังไงกันคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์เองก็ทึ่งเหมือนกัน กุญแจสำคัญมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าไอโซโทปครับ แต่แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นต้องยกความดีความชอบให้สภาพอากาศก่อน สภาพอากาศที่มันแห้งแล้งสุดขั้วในภาคตะวันตกของจีน มันทำหน้าที่เหมือนเป็นตู้แช่แข็งธรรมชาติชั้นเยี่ยมเลยครับ
อ๋อ
พอเขาเอาต้นกกโบราณไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูงมากๆเนี่ย ก็เห็นเลยว่าโครงสร้างเซลล์มันยังสมบูรณ์อยู่เลย
สมบูรณ์ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เหมือนต้นกกที่เพิ่งตัดมาเมื่อวานเลย พูดง่ายๆ คือมันถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเยี่ยมจนน่าเหลือเชื่อครับ
โอเคค่ะ อย่างน้อยก็มั่นใจได้ว่าตัวอย่างมันยังดีอยู่ แล้วเรารู้อายุที่แน่นอนของมันได้ยังไงคะว่ามาจากยุคไหนกันแน่
เราใช้วิธีที่เรียกว่าการหาอายุด้วยคาร์บอน สิบสี่ ครับ ซึ่งผลที่ออกมาก็ยืนยันว่าตัวอย่างมาจากหลายยุคจริง ๆ ทั้งราชวงศ์ฮั่น จิ้น ถัง ไปจนถึงซ่งเลย
แต่เหมือนจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีเรื่องเซอร์ไพรส์อยู่อย่างหนึ่ง คือหอสัญญาณแห่งหนึ่งที่ชื่อซิชิลีตาตุ้นเนี่ย ดันมีอายุอยู่ในสมัยราชวงศ์ซ่ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นักประวัติศาสตร์เคยคิดว่า เอ่มไม่น่าจะมีการก่อสร้างกำแพงในแถบนี้แล้วด้วยซ้ำ
โห นี่คือข้อมูลใหม่ที่หักล้างความเชื่อเดิมๆไปเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
โอเคค่ะ พอเรารู้อายุของต้นกกแล้วว่ามาจากยุคไหน คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะรู้เรื่องสภาพอากาศจากมันได้ยังไงคะ มันมีเคล็ดลับทางวิทยาศาสตร์อะไรซ่อนอยู่เหรอคะ
เคล็ดลับที่ว่าก็คือการวิเคราะห์ไอโซโทปนี่แหละครับ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ พืชก็เหมือนคนเรา ถ้าเรากินอาหารดีอยู่ในที่สบายๆ ร่างกายเราก็จะเป็นแบบหนึ่ง แต่ถ้าเราอยู่ในที่แร้นแค้นต้องสู้ชีวิต ร่างกายก็จะปรับตัวอีกแบบ
ค่ะ
พืชก็ทิ้งร่องรอยแบบนั้นไว้ในตัวเองเหมือนกันครับ ตัวแรกที่เราดูกันคือไอโซโทปของคาร์บอน พูดง่ายๆ มันเป็นเหมือนลายนิ้วมือที่บอกว่า พืชต้นนี้เติบโตมาแบบสบายๆ มีน้ำอุดมสมบูรณ์ หรือว่าต้องสู้ชีวิตในที่ที่แห้งแล้งมากๆครับ
อ๋อ อ
ถ้ามันต้องสู้ชีวิต ค่าตัวนี้ก็จะสูงขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นมาตรวัดความเครียดของพืชเลย แล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อีกตัวที่สำคัญมากคือไอโซโทปของไนโตรเจน ตัวนี้จะบอกสภาพของดิน แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือ ถ้าค่ามันสูงมากๆมากๆ แบบผิดปกติ มันอาจจะเป็นหลักฐานชั้นดีที่ชี้ไปที่การใช้ปุ๋ย
ปุ๋ยเหรอคะ
ครับ โดยเฉพาะปุ๋ยคอกจากมูลสัตว์ครับ
โห มีเครื่องมือครบขนาดนี้แล้ว พอเอาข้อมูลลายนิ้วมือของต้นกกจากยุคต่างๆ มาเรียงต่อกัน มันบอกเล่าเรื่องราวอะไรกับเราบ้างคะ
มันบอกเล่าเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมครั้งใหญ่เลยครับ อย่างแรกเลยนะคือ อดีตที่ชุ่มชื้นกว่าที่เราคิด พอนำค่าไอโซโทปคาร์บอนของต้นกกโบราณตั้งแต่สมัยฮั่นถึงซ่งมาดู จะเห็นว่าค่ามันค่อนข้างต่ำและใกล้เคียงกันหมดเลยทั่วทั้งภูมิภาค
อืม
นี่คือหลักฐานชัดเจนว่าในอดีต โอเอซิสเคยใหญ่กว่านี้มาก และสภาพอากาศโดยรวมก็ชุ่มชื้นกว่าปัจจุบันเยอะเลยครับ เป็นไปได้ว่าลมมรสุมจากเอเชียเคยพัดลึกเข้ามาในแผ่นดินมากกว่านี้ทำให้พื้นที่แถบนั้นอุดมสมบูรณ์พอที่จะเป็นฐานทรัพยากรขนาดใหญ่ได้
แต่ปัจจุบันพื้นที่แถบนั้นขึ้นชื่อเรื่องความแห้งแล้งสุดๆ เลยนี่คะ แสดงว่ามันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงมากๆ เลยใช่ไหมคะ
รุนแรงมากครับ และข้อมูลก็ยืนยันเรื่องนี้ พอเอาต้นกกยุคใหม่มาเทียบกับต้นกกโบราณ โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกในเขตซินเจียง จะเห็นความแตกต่างแบบสุดขั้วเลย
ขอโทษที่ขัดจังหวะนะคะ ที่ว่าสุดขั้วนี่ คือมันต่างจากอดีตขนาดไหนคะ พอมีจะมีตัวเลขให้เห็นภาพไหมคะ
ได้เลยครับ ตัวเลขไอโซโทปมันหนักขึ้นกว่าเดิมถึง สองจุดห้า per mil
สองจุดห้า
ครับ ซึ่งในวงการนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สุดรุนแรงและชัดเจนมากครับ มันบ่งชี้ว่าสภาพแวดล้อมตรงนั้นแห้งแล้งและร้อนขึ้นอย่างมหาศาลจริง ๆ แต่ที่น่าสนใจคือในทางกลับกันฝั่งตะวันออกที่อยู่ในมณฑลกานซู่ ค่าไอโซโทปกลับไม่ต่างจากอดีตมากนัก
อ้าว
นี่แสดงให้เห็นว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศมันไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่ครับ
แล้วเรื่องร่องรอยของมนุษย์ล่ะคะ ที่ว่าอาจมีการใช้ปุ๋ย อันนี้เจอบ้างไหมคะ
เรื่องนี้น่าทึ่งยิ่งกว่าครับ ข้อมูลไอโซโทปไนโตรเจนจากบริเวณปราสาทโบราณที่ชื่อหมี่หลาน ซึ่งสร้างในสมัยราชวงศ์ถังเนี่ย พบค่าที่สูงผิดปกติมาก คือเฉลี่ยสูงถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า per mil เลยทีเดียว
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ที่บอกว่าค่าไนโตรเจนสูงมากจนผิดปกติ มันอาจจะมาจากสาเหตุทางธรรมชาติอื่น ๆ ที่เราไม่รู้ก็ได้หรือเปล่าคะทำไมเราถึงมั่นใจขนาดนั้นว่าต้องเป็นฝีมือมนุษย์ที่ใช้ปุ๋ย
นั่นเป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ ตอนแรกนักวิจัยก็ต้องตัดความเป็นไปได้อื่นออกไปก่อน แต่ค่าที่วัดได้จากปราสาทมีหลานนี่ มันสูงแบบก้าวกระโดดจริง ๆ คือสูงกว่า ยี่สิบเจ็ด per mil ซึ่งในสภาวะแวดล้อมตามธรรมชาติ แทบไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยครับ
อ๋อ อ
ตัวเลขระดับนี้ชี้ไปที่แหล่งไนโตรเจนเข้มข้นมาก ๆ อย่างเดียวเลยครับ นั่นก็คือปุ๋ยคอกหรือมูลสัตว์ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้สองทาง คือ หนึ่ง มีการทำเกษตรกรรมขนาดใหญ่ใกล้ ๆ แล้วน้ำปุ๋ยก็ไหลไปที่ต้นกก หรือ สอง ซึ่งก็น่าคิดนะครับ คืออาจจะมีการจงใจบำรุงต้นกก ให้โตเร็วและแข็งแรงเป็นพิเศษ เพื่อนำมาใช้ในการก่อสร้างโดยเฉพาะเลยก็ได้
โห พอฟังแบบนี้แล้วภาพกำแพงเมืองจีนในหัวดิฉันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ จากที่เคยเห็นเป็นแค่กำแพงทหารแข็งๆ ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนแถบบันทึกข้อมูลสภาพอากาศขนาดยักษ์ที่บันทึกประวัติศาสตร์สิ่งแวดล้อมเอาไว้ด้วย การที่อาณาจักรอย่างราชวงศ์ฮั่นหรือถัง จะขยายอำนาจไปทางตะวันตกได้ ก็ต้องอาศัยช่วงเวลาที่อากาศดี โอเอซิสอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งเสบียงและวัสดุก่อสร้างสินะคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และถ้าเรามองให้ภาพใหญ่ขึ้นไปอีก ระบบกำแพงเมืองจีน มันไม่ใช่แค่ตัวกำแพง แต่มันคือเครือข่ายที่ซับซ้อนมาก ประกอบด้วยหอสังเกตการณ์และหอสัญญาณที่ทำงานเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบเลยครับ
ปกติเราก็เรียกป้อมบนกำแพงรวมๆกันไปหมดเลย มันต่างกันยังไงคะสองอย่างนี้
หอสังเกตการณ์หรือ Watch Tower จะเป็นเหมือนป้อมปราการย่อยๆครับ มีทหารประจำการ ใช้เก็บอาวุธเสบียง และใช้ต่อสู้โดยตรง มักจะสร้างในที่ราบที่เสี่ยงถูกโจมตีง่าย
ค่ะ
แต่หอสัญญาณหรือ Beacon Tower มีหน้าที่หลักคือส่งสัญญาณเตือนภัยอย่างเดียวเลย ดังนั้นต้องสร้างบนที่สูงที่สุดเพื่อให้มองเห็นได้ไกลที่สุด
อ๋อ
พอเห็นข้าศึกมาแต่ไกล ก็จะจุดควันตอนกลางวัน หรือจุดไฟตอนกลางคืน ส่งต่อกันไปเป็นทอดๆครับ
แสดงว่ามันเป็นระบบส่งต่อข้อมูลที่ซับซ้อนน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ มีอย่างน้อย สาม ประเภทหลักๆ เลย คือหอหน้าด่านที่สร้างอยู่นอกแนวกำแพงออกไปอีก เพื่อจับสัญญาณข้าศึกให้เร็วที่สุด หอบนกำแพงที่สร้างบนจุดยุทธศาสตร์ของกำแพง และหอส่งสัญญาณภายในที่รับสัญญาณต่อจากชายแดน แล้วส่งลึกเข้ามาในแผ่นดิน
เพื่อให้เมืองหลวงเตรียมรับมือได้ทัน
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้คือเครือข่ายการป้องกันและการสื่อสารที่ปรับตัวไปตามภูมิประเทศได้อย่างน่าทึ่งมากครับ
สุดยอดเลยค่ะ เราเริ่มต้นจากภาพจำของกำแพงอิฐบนภูเขา และได้ค้นพบว่ามันคือเครือข่ายป้องกันที่ซับซ้อนและเก่าแก่กว่าที่คิด และพอเรามองลึกลงไปในวัสดุที่เล็กที่สุดอย่างต้นกก มันกลับเปิดประตูให้เราเห็นภาพสภาพอากาศที่หายไปของเส้นทางสายไหม แถมยังเห็นร่องรอยการทำเกษตรของคนโบราณเมื่อพันกว่าปีก่อนได้อีกด้วย
งานวิจัยนี้มันเหมือนกับว่ากำแพงโบราณแห่งนี้กำลังส่งคำเตือนข้ามกาลเวลามาถึงพวกเราเลยครับ มันแสดงให้เห็นว่าภูมิภาคนี้อ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศมากแค่ไหน และการเปลี่ยนแปลงนั้นส่งผลโดยตรงต่อความรุ่งเรืองและล่มสลายของอาณาจักรในอดีตได้เลยทีเดียว
อืม
เมื่อพิจารณาจากข้อมูลที่ชี้ว่าภาวะโลกร้อนและความแห้งแล้งในปัจจุบัน มันทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมากคำถามที่ตามมาก็คือ อนาคตของ โอเอซิส ที่ยังหลงเหลืออยู่ และผู้คนที่ต้องพึ่งพามัน จะเป็นอย่างไร นี่คือคำถามที่ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้บนกำแพงนั่นเองครับ
สำหรับวันนี้ เวลาของ T G S เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะคะ
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ